ขอบคุณขนมครกไส้ทะลักจากคุณแม่เล็กกี้อ่าอังกฤษนะคะโอ้โอ้ โอ้ตายเลย <laughs> ชมน้ำหนามิ่งวะพุ่นไปแล้วเด้อเจ้าแล้วในท่านเด้อที่บอกให้ ไปแล้ว เขาป้า สวัสดีค่ะสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านค่ะ ได้เวลา พาพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี วิ่งออกกำลังกายรอบเย็นนะคะนี่ กล้องอีหยังครับกล้อง โอ้เป็นหยังละมิ่งฮะ โอ้ ระแวงระแวงค่ะระแวง
ที่นี่เลย
อึงเผาอึงเผา อาบน้ำแล้วไปเกือกดินทรายเนาะ ตามครับตามครับ
เก็บมาเก็บรองเท้าเก็บมาเก็บ มามา
เออเออเออ
มา มา มามาเก็บมา เออมาเดี๋ยวรีโมทครับต้องเอาไว้ก่อน ถุงถุงถุง
ถือไว้ยังสั่นละไป
มา มา
สร้างบ่หงายหลังทวนแน่นอนมิ่งวะ
มา มา มาถุงถุงถุง ถุงมา
ขอบคุณขนมครกไส้ทะลักจากคุณแม่เล็กกี้อ่าอังกฤษนะคะ ตายเลย <laughs> ชมน้ำหน้ามิ่งวะ ชมน้ำหน้าชมน้ำหน้า เออเออเป็นจังไดพ่อ เป็นจังไดเนี่ยครับอุ้ย
หัวพอเลย
อุ้ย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  อื
ไม่มีเหมือนแล้ว
ม โมเมนต์อย่างเดียวไม่ได้ห่วงนะคะ
ไม่กิน
อ่อนตามขนมโคกค่ะนี่
ยกขึ้นเนี่ย ยกขึ้น
อ่ะดึงขึ้นดึงขึ้นดึง
ดึงขึ้น ดึง
ดึง
ดึงวะดึง
ดึง
ดึงสิดึงสิดึงดึงมาดึง
เหลี่ยวโหลด
ดึงเลย
เซย
ดึงก่อนดึง
อุ้ย ลงทุนคักแถบระเบิงนางอัน ทับน้ำขี้ตมเนาะ โอ้
ตายเลย
เอาเหอะเอาที่สบายใจนั่นแหละ
โอ้ไม่ได้ซัก
อืมจะได้ข่อยกับบ่ได้ซักอยู่แล้ว
ข่อยเครื่องซักผ้าซัก
เครื่องซักผ้ามันซักแต่ว่าข่อยเป็นผู้ตาก น่าสิมีระบบตากให้น้ำแน่ไว้เครื่องซักผ้าก็ได้
มันเปียกสินะ
เบิ่งเป็นลากินอีหยังมาอันติดปากอยู่
กินกินอะไรมาไม่กิน
อืม
มันครบนิ่งเหรอ
ไปแอบกินขนมครกมา สิว่าบ่ได้กินจังได้หลักฐานชัดๆเนาะมิ่งเนาะติดปากอยู่
เริ่ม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 
เออเออ เอ้ย เอ้ย ไปแล้วเออ เอาสบอเอาสบอเฮ้อเฮ้อแน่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  เออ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  อย่าไปเด้อปองนั่นเด้อ หูบ่ว่าอันแม่นหยังอยู่ทางนั้นน่ะ เออ โอ้โห เอ้ยเตะซ้ายเตะขวา โอ้โหโอ้โหโอ้โห เอาแล้วค่ะเอาแล้วโอ้โอ้โอ้เออเออ ไอ้ยะเออเออยางรถเป็นเหตุครับเออไอเอาซะบ้ามึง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 ยางรถนี่เอ้ยไปแล้วครับไปแล้วครับรถอู้อู้อู้โอ้โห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 เฮ้ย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 ไปอีกแล้วครับ
ต้นไม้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 
เอ้ยเอ้ย เรียบร้อย อืม
อันนี้กิ้งยางรถได้ยางรถไง เราต้องสิบล้อให้มิ่งกิ้งแล้วไม่ได้เลยนี่
เออ เออเออเออ เอาอีกแล้วค่ะ เขาปลาแล้ว
เอาเอาออกมาออกมา
อ่ะดึงออกมา
เอามาเอามาเออเอามาเออเออ ไปลงไปลงไปลง
ไปแล้ว หันหาไปทางคุณแล้วค่ะ
มึงจะไปไหน ผมรู้คุณเป็นกีฬา
อืม เจ้าเล่บ่หูจักติ เออ ไปแล้วครับไปแล้วครับ
มามา
ถอยเลย ปา
เออ
ด
นั่นนั่นนั่น เราเอายางรถเป็นกำแพงให้ฉันไหม เดี๋ยวมันเจ็บตัวไหม
หืม กะเบิ่งสภาพใหม่แน่เนาะ
ออกมาเลย
เป็นปีแล้วมิ่งว่า อยู่ค่อยๆนึงเด้ล่ะ
ออกมาเลยออกมาเลย
อะไรบ่ได้เฮ็ดแห้งได้วังนึงนี่ เฮ้ย มาอีกแล้วพี่น้องมาอีกแล้ว โอ้ยโอ้ย ต้องหลบนะคะต้องหลบ โอ้ โอ้โห เฮ้ย ข่อยเราเมื่อยคัก ฮะ เมื่อยแล้วเนาะ บ้า นี่นี่ เออ
โอ้
ใส่ละใส่ละ
โอ้
คือดีดคักแน่แท้มือนี่เพิ่นได้นอนคักแน่ว่าเนาะอื้อ
เอ๊
นอนเป็นครึ่ง ปาน
นี่มาแล้วมาแล้ว
โอ้ย เอาแล้วเอาแล้ว
มาฝั่งนี้มาฝั่งนี้มามามานี่
พุ่นไปแล้วเด้อเจ้าแล้วในท่านเด้อที่บอกให้ ไปแล้ว เขาป้า โอ้ยแมงไปแล้ว ค่อยหลบก่อนค่อย โอ้ ตายเลย ปาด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 พี่น้องเลย
คือแรงแล้วมันมันจะไม่ยัง
เมื่อยแม่งมันเมื่อยพูดนะ สุดยอดเลย
ว่าว่าพี่ว่าละมั้งเมื่อยดิ
เหนื่อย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 
มึงว่าเจ้า
เอ้ย
นี่ท่า เมื่อยบ่
เออไปแล้วไป ไป นอนคักนอนแน่ เติมพลังเต็มที่เลยนะคะ ช่วงกลางวันที่ผ่านมานี่ นอนโดนค่ะ ไปแล้ว
ไปไหน
เออ โอ้
ไปไหน เจ้าจะไปใช้เจ้าอ่ะ คลิปนี้มันมันเลยมันคิดแล้วมันเลยจะรัวรอรถได้ไหม
ถามข่อยแน่ข่อยเมื่อยบ่ ฮะ
เฮ้ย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 
ใช่ล่ะ
เฮ้ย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  เอาอ้วนเอ้ย
ของเล่น ชิ้นนี้ ทนทานที่สุดนะคะนี่
เอาพี่ไม่ใช่นั่น
ยางรถ เออเข้าไปแล้ว
เอาเอาเอา เอาไม่เหนื่อยให้มันรู้ไป
เออ
แล้วก็จะไปกินนมต่อ
เฮ้ยคนนี่แหละเมื่อยอ่ะ
แล้วก็ไปกินนมต่อเนี่ย
เฮ้ยไปใส่นั่น
ไปมาไปมาถอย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 
ไปมั่วแล้วมิ่งมิ่ง
ถอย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 ไปไป ตีหลอก
เอาแล้ว เอ้ยลบแล้วไกอื
เหนื่อยละเหนื่อยละ
ม ปาด เมื่อยละติ ฮะ
เหนื่อยละ
แสดงว่าเหนื่อย
เหนื่อยละ
คนกับเมื่อยเพราะคนเนาะ เอาฟังเสียงหัวใจเบิ้ง ฟังเสียงหัวใจเบิ้ง อือ อือ เฮ้ย อย่ามาขี่นะบ่แม่นโตนี่น้อยซ้ำสร้างน้อยตัวหนึ่งเลยหมิงว่ะ
ไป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 ถอยถอยถอย ถอยถอยไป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  ไป
จับไก่ต้มไก่แรงนะไว้ ต้มไก่กินแรงนะเร็ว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  ไปแล้ว โอ้โอ้เสาเสาเสาเฮ้ย เออเออ
เอา เอา หูจะเมื่อยเจ้าเลยเนาะ
สุดยอดสุดยอด อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยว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 
มีคุกมา
เดี๋ยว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 
เอายกกันเร็ว
ฟังบอละเหนียว พอก่อนมันเมื่อยอุ๋ย
เอา
อืม ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ
โอ้ยมามา
กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ
ไม่ต้องไป
เพื่อไม่ให้พลาดชมคลิปวิดีโอใหม่ๆของมิ่งค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปนี้
ไป
บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
ครับ ครับผม